หมายนี้แหละ หมายนี้แหละปลาช่อนตัวแรกหมายนี้แหละ หมายนี้แหละเงียบปิด เฮ้ยวันนี้ปลาเป็นอะไรวะ นั่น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 อุ้ยกระเด็นกระเด็น กัดมันตั้มไม่หลุดหรอก เดี๋ยวสักครู่นะรถแอบก่อน รถเข้ามาพอดีก็
พอรู้จักคนชื่อบุญอก
อ๋อไม่รู้จักครับ ก็เป็นเจ้ามันตับครับผมกัดตามกัดสองทีกัดปุ๊บกระโดดอย่างนี้เลย บอกแล้วหมายเนี้ยแหละปลาตัวแรกเจ้ามันตับครับผมมันตับมินิ 3.5 เซนนะครับไปเคาะเรียกปลาครับกัดดีมากเลยโอเคครับผมเจ้ามันตับ อ้วนๆเลยตัวนี้ สุดยอดมากครับ